First stop, okay, so now we are coming to the Losama Bay. Okay, this is the behind of the Maya Bay. For the Maya Bay and Losama Bay
สวัสดีค่ะ
together,
วันนี้นะคะเราก็
then we can walk
ไปเที่ยวอ่าวมาหยานะคะ
So everyone, so after this, on the island here, you have the toilet, you have the snack bar also. If you would like to buy something, okay, and then this is your all belonging. Very important, you can leave on the boat. Okay, you bring just
เรามาถึงอ่าวมาหยาแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ลงเล่นน้ำไม่ได้นะคะ เขากำลังฟื้นฟูปะการังค่ะ วิวสวยค่ะ ขนาดวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ
What is it?
หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปทานอาหารเที่ยงกันที่เกาะพีพีดอนนะคะ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ แล้วก็ไปดำน้ำดูปลาดูปะการังที่เกาะไผ่ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ